สวัสดีครับ เกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์วันนี้ขอพาทุกคนไปฟังทัศนะของชาวเน็ตกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทย เอาชนะ สิงคโปร์ไปได้ 3-1 แต่ว่าสุดท้ายก็ ตกรอบครับ ไม่ได้ไปต่อในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสุดท้าย ของรอบที่ 2 ครับ อดเข้าสู่รอบ 3 โอเคละครับว่าเกมนี้เนี่ยทีมชาติไทยชนะ ไป 3-1 ก็จริง แต่ว่า เมื่อไปดูบนตารางคะแนนแล้วเนี่ย ประตูได้เสียเราเท่ากับจีนนะครับ แต่ว่าจีนได้เข้ารอบ เพราะว่ามี head to head ที่เหนือกว่า เรียกได้ว่า โอ้โห วันนั้นที่ในสนามครับ ทีมชาติไทย เศร้ากันทั้งสนามเลยครับ แฟนบอลทีมชาติเดินหงอยคอตกอย่างกับหนังวงกาไวเลยฮะ แล้วก็พอ หลังจากนั้นนะครับ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันบนโลกอินเทอร์เน็ต โอ้โห หนาแน่นเรียกว่าทุกอนูเก็บกันทุกเม็ด แล้วก็มีความเห็นมากมายต่างๆ นานาครับ ซึ่ง ทางเพจ AFC Asian Cup ก็ลงข่าวนี้เช่นกันครับก็พาดหัวไว้ว่าไทยชนะ 3-1 นะครับ เขาบอกว่าไทยคว้า 3 แต้มในนัดสุดท้าย แต่ไม่เพียงพอต่อการเข้าสู่รอบต่อไป ก็รายละเอียดก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ครับว่าเราประตูได้เสียเท่ากับจีน แต่ว่า head to head เราด้อยกว่าก็เลยตกรอบไปนะครับ ก็มีความเห็นต่างๆมากมายเลยครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันดีกว่าว่าชาวต่างชาติเขามีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างครับ เริ่มที่คนแรกครับ คนนี้น่าจะเป็นคนอิรักครับ ไม่รู้มาผิดงานหรือเปล่า แกบอกว่าขอแสดงความยินดีกับชาวอินโดนีเซียด้วยที่มีความสุขในการเข้าสู่รอบต่อไปพร้อมกับเรา เกี่ยวยังไง อีกคนก็บอกขอบคุณนะ ขอให้อิรักโชคดีในรอบต่อไป ขอบคุณพี่ชาย คือแบบ เฮ้ย ผิดสนามผิดโพสต์หรือเปล่าพี่ <laughs> คนต่อไปครับบอกว่าผู้เล่นทุกคนทำดีที่สุดแล้วที่ไทย ก็ จริงอย่างที่เขาว่าครับ ก็หลังจากจบเกมสิ้นเสียงนกหวีดนะครับ ใครอยู่ในสนามหรือว่ากระทั่งหน้าจอผมว่าน่าจะได้เห็นภาพนักเตะ ไม่ใช่แค่ไทยครับ ของสิงคโปร์ด้วย คือใส่กันเต็มที่แล้วทุกคนแบบลงไปนอนแบบ มันหมด คือแบบใส่เต็มที่ที่สุดแล้วครับ ก็เข้าใจครับว่าทุกคนทำเต็มที่แล้วก็ทำดีที่สุดกันแล้วครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าพยายามอย่างดีแล้วไทยกลับมาแข็งแกร่งให้ได้นะ จากสิงคโปร์ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับชาวสิงคโปร์ท่านนี้ <coughs> ต่อมาครับคนนี้บอกว่าด้วยความเคารพอย่างสูงไทยแลนด์ ก็ ขอบคุณครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่า กลับบ้านพร้อมเวียดนามและมาเลเซียแม่อันนี้มาเริ่มแซวๆแล้วครับ ก็ น่าจะเป็นชาวอาเซียนท่านใดท่านหนึ่ง น่าจะเป็นชาวอินโดครับ คิดว่านะครับ เพราะว่ามีทั้งเวียดนามมาเลไทยก็มาจะแบบว่าอวดหน่อยอะไรอย่างนั้นนะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าอินโดนีเซียเข้ารอบต่อไปด้วยนักเตะโอนสัญชาติยกทีม ไทยก็สามารถทำได้แต่เลือกที่จะไม่ทำไทยโชคร้ายไปหน่อย อันนี้ก็คงเป็นการแซวอินโดนีเซียครับว่ามีการใช้นักเตะโอนสัญชาติหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นลูกครึ่งหรืออะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับที่เป็นแบบชาวเนเธอร์แลนด์อะไรประมาณนี้ครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆไทยก็ทำได้นะแต่ว่าเลือกที่จะไม่ทำมากกว่าอะไรประมาณนั้นก็ แล้วแต่ครับความเห็นแล้วแต่มุมมอง ของแต่ละคนนะครับยังไงถ้าใครมีความเห็นเรื่องนี้ก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าช่างเป็นอะไรที่น่าอกหักสำหรับไทยจริงๆ ถ้าพวกเขาไม่เสียประตูพวกเขาก็คงเข้ารอบต่อไปแล้วยังไงก็ตามตลอดรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยนักเตะไทยสู้ได้อย่างน่าทึ่งมาก ด้วยความปรารถนาดีจากอินเดีย อันนี้นะเป็นแฟนบอลอินเดียนะครับที่มาเข้ามาชมเกมทีมชาติไทยแล้วมั้งครับแล้วก็แบบว่ามีความชื่นชมนะครับนักเตะไทยยังไงก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าเข้มแข็งไว้นะไทยสปิริตแบบอารมณ์แบบจิตวิญญาณไทยเข้มแข็งไว้นะยังมีโอกาสอื่นอีกนี่คือคำทักทายจากพวกเราชาวอินโดนีเซียก็ เป็นความเห็นที่ให้กำลังใจที่ดีอีกความเห็นหนึ่งนะครับสำหรับชาวอินโดนีเซียท่านนี้ แต่สำหรับท่านต่อไปครับคนนี้ก็มาในแนวแบบว่า มาแนวอวดเลยครับเขาบอกว่าลาก่อนไทยเวียดนามมาเลเซีย อินโดนีเซียเป็นทีมเดียวในอาเซียนที่ผ่านเข้าสู่รอบ3ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย มาแบบว่ามาอวดนะครับจริงๆไม่ได้มาชมมาอะไรมาอวดเฉยๆว่าเนี่ยข้าคือทีมเดียวที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะอะไรครับแล้วก็จริงๆหลายๆคอมเมนต์มีอย่างนี้เลยครับก็เป็นชาวอินโดนีเซียก็บอกว่าเนี่ยพวกเขาคือทีมเดียวในอาเซียนที่เข้าไปเล่นรอบต่อไปนะอะไรประมาณนี้ก็มาแซวๆทีมอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อไปครับคนนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามครับเขาบอกว่าลาก่อนไทยแลนด์แล้วเจอกันในอาเซียนคัพนะนี่ก็ จริงๆแล้ว AFF อาเซียนคัพเนี่ย อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะเป็นแบบว่าบอลโลกของชาวอาเซียนจริงๆนั่นแหละนะครับแล้วก็เผลอๆก็อาจจะเป็น ความหวังที่อาจจะเป็นความหวังที่ใกล้ตัวเราที่สุดที่เราน่าจะ เอื้อมได้นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเรามีการพัฒนาให้มันดีเราใช้ เวทีนี้นะครับเป็นเวทีสำหรับดาวรุ่งเพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดวงการฟุตบอลไปเพื่อต่อยอดไปถึงการแข่งขันในระดับสูงๆได้ผมว่าน่าจะเป็นเวทีที่ดีอีกเวทีหนึ่งเลยนะครับ ต่อไปครับคนนี้น่าจะเป็นจากชาวจีนครับบอกว่าขอบคุณสิงคโปร์ ต้องขอบคุณสิงคโปร์จริงๆครับสำหรับประตูตีเสมอ 1-1 ลูกนั้นนะครับมันทำให้ชาวจีนแบบใจชื้นขึ้นมากเพราะว่า หลังจาก จีนโดน ทางด้านของเกาหลีใต้ขึ้นนำเนี่ยพวกเขาก็แบบเหมือนกึ่งๆกับแพ็กเกมรับครับส่งกองหลังลงมาคือ ซื้อสกอร์ว่า 1-0 โอเคแล้วซื้อว่าสิงคโปร์จะไม่เสียด้วยสกอร์ที่ต่ำกว่า3ประตูแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับโอ้โหเรียกว่า ทางด้านจีนซื้อหวยถูกว่าอย่างนั้นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางจีนด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมาครับคนนี้เป็นคนไทยครับเขาพิมพ์ภาษาอังกฤษบอกว่าฮัสซันซันนี่ไม่ได้เป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมแค่ในสิงคโปร์หรอกแต่ว่าเขาคือนายโกที่เก่งที่สุดในอาเซียนเลยช่างเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจริงๆเจอกันครั้งหน้านะสิงคโปร์อีกคนก็เลยมาบอกว่าฮัสซันซันนี่เนี่ยเป็นหนึ่งในโกที่ยอดเยี่ยมของอาเซียนเลยนะฉันยังจำได้เลยว่าในวันที่เขานำสิงคโปร์เสมอญี่ปุ่น 0-0 ตอนบอลโลกรอบคัดเลือก 2020 เนี่ยเขาเซฟไปหลายครั้งมากจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับผมนะครับฮัสซันซันนี่นี่เป็นอีกนายโกหนึ่งที่เซฟมากๆนะครับโดยเฉพาะตอนที่ยิ่งเขาอยู่ในไทยลีกตอนเล่นกับทบครับโอ้โหแบบเซฟแบบ เซฟแบบเซฟครับโอ้โหทำยังไงก็ไม่คือเข้าเสียประตูยากมากทบยุคนั้นนะครับแล้วก็ฮัสซันซันนี่เนี่ยเป็นฟันเฟืองสำคัญ ในแนวรับเลยทีเดียวครับโอ้โหเรียกว่า ต้องยกมือให้จริงๆครับฮัสซันซันนี่แล้วตอนนี้อายุเขา40แล้วด้วย โอ้โหก็ต้องดูกันครับว่าใครจะมาเป็นนายโกต่อจากนี้เพราะว่า40แล้วนี่ผมว่าอาจจะเป็นการบอลโลกรอบคัดเลือกช่วงท้ายๆของเขาแล้วด้วยก็ว่าได้นะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าไทยพยายามได้อย่างยอดเยี่ยมจากอินโดนีเซียภาวนาให้อินโดได้ไปบอลโลกด้วยนะนี่คือแบบว่ามีการมาชมเราแล้วก็แบบว่าเอ้ยให้ข้าไปบอลโลกภาวนาให้หน่อยนะอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปครับคนนี้บอกว่าฉันอยากกล่าวคำอำลากับเวียดนามมาเลไทยเมียนมาสิงคโปร์และฟิลิปปินส์โอ้โห มาทั้งอาเซียนเลยครับ <laughs> แล้วก็คนเวียดนามนะครับเมื่อกี้คนอินโดนะครับแล้วก็คนเวียดนามก็บอกว่าโอ้อย่ามาบอกลาเลยเลิกโม้ได้แล้วทีมคุณเนี่ยเข้าสู่รอบต่อไปเพื่อเป็นบันไดให้พวกเอเชียตะวันออกรวมทั้งเกาหลีและญี่ปุ่นเท่านั้นแหละ อารมณ์ประมาณว่า อินโดเข้าไปก็คงเป็นไม้ประดับอะไรประมาณนั้นนะฮะ สุดท้ายครับคนนี้เป็นแฟนบอลสิงคโปร์ครับเขาบอกว่าจะชนะเสมอหรือแพ้เราก็ยังคง support สิงคโปร์ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของแฟนบอลสิงคโปร์ครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็มาในเชิงของเสียดายมีเชิงของแบบว่า ให้กำลังใจทีมชาติไทยอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า อีกกลุ่มหนึ่งในมุมของแฟนบอลสิงคโปร์เนี่ยเขาก็เชียร์แล้วก็รัก ในทีมฟุตบอลของเขาแล้วก็อยากให้ทำผลงานได้ดีเช่นกันอะไรประมาณนั้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่พูดถึงเกมนี้นะครับระหว่างไทยกับสิงคโปร์แล้วก็การตกรอบของทีมชาติไทยที่แม้จะเก็บ3แต้มได้แต่ก็ไม่เพียงพอในการเข้าสู่รอบต่อไปเพราะว่า head to head เราแพ้จีนยังไงใครมีความเห็นเรื่องนี้ยังไงก็ลองมาพูดคุยกันนะครับคอมเมนต์ตอบกันมาได้แล้วก็เดี๋ยวถ้ามี เรื่องราวอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยว ทางเกรียนบอลไทยจะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เกรียนบอลไทยพาคอมเมนต์ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ